วันนี้เราจะมาลองปักชำ กิ่งฮอปกันนะครับ โดยฝั่งขวามือจะเป็นสายพันธุ์แมกนัมซ้ายมือจะเป็น Northern Brewer นะครับอุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร นะครับ แล้วก็ นะครับ กล่องซึ่งมี ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้อยู่นะครับ โดยมีกิ่งปักชำไว้ก่อนอยู่แล้ว นะครับ ก็คือขวามือเนี่ย เป็น แมกนัม2กิ่ง ซ้ายมือเป็น Northern Brewer นะครับ2กิ่ง นะครับแล้ว ใส่ กระถางเล็กๆไว้นะครับ ส่วนกิ่งที่3ที่กำลังจะนำมาปักชำนะครับ ปักชำลงไปในขุยมะพร้าวเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวทำการปักชำกิ่งก่อนทำการ เล็มใบก่อนนะครับ โดยการจะทำการตัดยอด แล้วก็เล็มใบด้านข้าง นะครับ ต่อไปจะเป็นการเล็มใบมันออกนะครับ แล้วก็ตัดปลายยอดด้วย ตัดใบสักให้เหลือสักครึ่งหนึ่ง โอเค ได้แล้วหนึ่งสายพันธุ์ หนึ่งกิ่งนะครับแมกนัม ต่อไปก็เป็น Northern Brewer การตัดกิ่งออกก็เพื่อลดการคายน้ำของพืชนะครับ เราก็จะได้แล้ว นะครับกิ่งสำหรับ ไปปักชำจำนวน2กิ่ง นะครับก็คือ แมกนัมกับ Northern Brewer ต่อไปเราจะ ทำการปักชำนะครับ อันนี้ผมเจาะรูไว้แล้ว แล้วก็ กดให้เรียบร้อย ดกให้แน่น นะครับ เดี๋ยวสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะมีรากงอกขึ้นมาหรือยัง โอเค นะครับ เดี๋ยวไว้ เจอกันอีกสัปดาห์หนึ่งครับ
ต่อไปเราจะมาดูนะครับฮอปที่ชำไว้ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ 2 สายพันธุ์ ขวามือนะครับเป็น แมกนัมนะครับ แมกนัมคือฝั่งนี้ นะครับซ้ายมือจะเป็น Northern Brewer นะครับ เราจะมาดู ต้นที่อยู่ใน นี่ครับที่เพาะไว้ กระถางเพาะเล็กๆใส่ขุยมะพร้าวไว้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดู กิ่งชำนะครับว่ามันจะขึ้นไหมเอา สัปดาห์นี้มาดู นี่ก่อนนะครับดู Northern Brewer ก่อนแล้วกัน มาดู Northern Brewer ก่อนนะครับ ปรากฏว่านะครับเริ่มมีรากงอกบริเวณปล้องออกมาแล้ว นะครับเห็นชัดไหมครับ สีขาวๆนี่นะครับ ตรงนี้คือรากออกมานะครับ ด้านล่าง ไม่มีรากนะครับ แสดงว่า Northern Brewer ประสบความสำเร็จ นะครับ โอเคมีรากงอก ต่อไปเรามาดู Magnum นะครับ โอ้โห แมกนัม นะครับ แสดงว่าประสบความสำเร็จมากนะครับดู มีรากงอกเยอะมาก โอเค แสดงว่าทั้งสองสายพันธุ์สามารถปักชำได้ทั้งคู่นะครับ โอเค แสดงว่า เราสามารถปักชำฮอปได้สองสายพันธุ์นี้โอเคครับ